อ้ำมา case study เลย ผม ลูกพระราช เป็นอาสาสมัครแผนกอภรแก้วกองปฏิสันถานครับ ชื่อวิสุทธิ์ลีลาชุติพงศ์ ผมได้รู้จักวัดเพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่โรงเรียน ได้นำวิธีการปฏิบัติธรรมไปสอน โดยทำสมาธิก่อนเรียนห้านาที แล้วก็สอนให้แผ่เมตตา อาจารย์ท่านนี้ยังเล่าเรื่องการปฏิบัติธรรมที่วัด ว่าเป็นระเบียบสงบ แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายก็ตาม แต่เมื่อถึงเวลาปฏิบัติธรรมก็จะไม่มีเสียงของผู้คนเลย ได้ยินแต่เสียงพัดลมที่หมุนอยู่ที่สภาหลังคาจักร ถ้านำเข็มสอยผ้าเล่มเล็กๆมาโยนลงพื้นยังได้ยินเสียงเลย
อืม
ซึ่งคำบอกเล่าของอาจารย์ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจมาก
ครับ
จนผมได้มาวัดแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆมาวัดครั้งแรกประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยคำชักชวนเพื่อนๆและกัลยาณมิตร นิรุตตุ้ยสมบัติรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง มาครั้งแรกๆเพราะสนใจจะมาปฏิบัติธรรมการมาวัดครั้งแรกนี้รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย และห้องน้ำซึ่งสะอาดมากๆแม้ว่าจะเป็นห้องน้ำที่สร้างไปใช้งานเพียงชั่วคราว วันมาฆบูชาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันประดิษฐานพระบรมพุทธเจ้าบนเจดีย์ พี่นิรุตเป็นอาสาสมัครแผนกต้อนรับระดับโลก ได้พาไปรู้จักพี่ๆที่เป็นอาสาสมัคร และการช่วยงานของอาสาสมัคร รู้สึกประทับใจผู้พี่ๆเพราะว่าพี่ๆจะคอยสอดแทรกธรรมะให้น้องๆ แม้กระทั่งเวลาทานข้าว ก็ยังสอนธรรมะให้น้องๆได้ ช่วงหลังพี่ๆแผนกต้อนรับระดับโลก ได้ชักชวนให้มาเข้าเตรียมงานที่วัดในวันเสาร์ งานที่มาช่วยแผนกอาภรณ์แก้วเช่น ช่วยซักชุดต้อนรับระดับโลกชุดธงแดงถุงเท้ารองเท้า เรีดชุดต้อนรับระดับโลกทำหน้าที่ให้การเบิกคืนชุดต่าง
ครับ
ๆจัดภัตตาหารถวายพระอาจารย์ต้อนรับสาธุชนเป็นต้นครับ คุณพ่อของผมเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตรัง เนื่องจากเลือดออกในสมอง คุณพ่อเป็นคนจีนแต่กำเนิด ตั้งแต่สำเภามาจากเมืองจีนกับคุณย่าตั้งแต่ยังเด็ก สมัยก่อนคุณพ่อเคยทำงานรับจ้างทำขนมเค้ก เป็นลูกจ้างห้างขายยาห้าเจดีย์ จนปัจจุบันคุณพ่อมาขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงลูกทั้งหมดแปดคนจนโต
อ๋อ
อุปนิสัยคุณพ่อเป็นคนเฉยๆรักเพื่อนพ้อง ถ้าหากมีใครเดือดร้อนแล้วก็จะมาขอความช่วยเหลือ คุณพ่อก็จะช่วยเหลือตลอด ท่านเป็นคนใจกว้างมาก ดูได้จากว่า หากมีใครมาขอเป็นลูกศิษย์ ท่านก็จะสอนจนหลายคนร่ำรวยจากอาชีพเหล่านี้ ตั้งแต่ผมจำความได้จนถึงปัจจุบันผมก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ลำบากมาตลอด และยิ่งได้ฟังคำเล่าของคุณแม่ก็ยิ่งทำให้รู้ว่าท่านลำบากมากๆ และก็รู้ว่าคุณพ่อรักลูกๆมาก ผมมีพี่น้องรวมทั้งหมดแปดคน คุณแม่พี่คนโตพี่คนรอง เคยเล่าให้ฟังว่าสมัยที่พี่ทั้งสองยังเล็กๆนั้นลำบากมาก บางครั้งต้องกินข้าวกับเกลือ หรือบางครั้งที่พี่อยากจะกินข้าวเหนียวปิ้ง ราคาแค่หนึ่งสลึง คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีสตางค์จะซื้อเลย
ครับ
ต้องไปขอยืมสตางค์จากคุณย่า หรือไปหยิบยืมสตางค์จากคนอื่น แม้กระทั่งต้องไปขอเชื่อพ่อค้าแม่ค้าเอาไว้ก่อนก็เคย สาเหตุนี้เองที่ทำให้คุณพ่อมักจะซื้ออาหารมาเหลือเฟือ ดูเหมือนกินทิ้งกินขว้าง แต่จริงๆแล้วคุณพ่ออยากจะให้ลูกๆทานอาหารให้อิ่มไม่ลำบาก ผมจำคำที่คุณพ่อเคยพูดกับผมว่า เวลาที่ท่านกินข้าวอยู่ ท่านก็รู้สึกคิดถึงลูกๆทุกคน เป็นห่วงว่า ไม่รู้จะได้ทานข้าวหรือยังทานข้าวอิ่มไหม ท่านเป็นคนหัวโบราณแต่ท่านก็ไม่ได้บังคับลูกๆเพียงแต่คอยสอน และตักเตือนให้ลูกๆอยู่ในระเบียบวินัย ท่านมักจะสอนให้ขยันและรู้จักอดออมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา แต่อุปนิสัยที่ไม่ดีเลยก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือ ท่านจะผิดศีลข้อห้าอยู่ประจำพอตอนผมเด็กๆจำได้ว่าท่านจะไม่ค่อยดื่มเหล้าสักเท่าไหร่
อ๋อ
เพิ่งจะมาดื่มเอาจริงเอาจังเป็นประจำ เมื่อสิบถึงยี่สิบปีก่อน
อ๋อ
ผมเคยบอกให้ท่านเลิกดื่ม แต่ท่านบอกว่า ท่านดื่มจนติดแล้ว
ครับ
หากไม่ได้ดื่มท่านจะนอนไม่หลับเห็นไหมจ๊ะ
โอ้
นี่โทษของสุราก็เห็นชัด
ครับ
ดื่มจนติดเลย
ครับ
ถ้าไม่ได้ดื่มก็นอนไม่หลับ แต่ก่อนท่านเสียชีวิตดื่มได้ไม่มากเหมือนเมื่อก่อน ผมพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลรักษาอาการที่เริ่มจะเป็นอัมพฤกษ์ได้ประมาณสามวัน คุณพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคเลือดออกในสมองที่โรงพยาบาลจังหวัดตรัง เขากลับเรียนถามคำถามหลวงพ่อดังนี้ครับ หนึ่งคุณพ่อแค่มีอาการแขนขาอ่อนแรงเท่านั้น ยังพูดจากับลูกได้ดีอยู่ จึงอยากทราบว่าทำไมคุณพ่อถึงจากไปเร็ว ทั้งๆที่ดูว่าอาการท่านก็เริ่มจะดีขึ้น
ครับ
สองตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหนด้วยบุพกรรมอะไร ทำไมคุณพ่อถึงอายุสั้นแล้วจะมีวิธีช่วยคุณพ่ออย่างไรดี สามด้วยบุญที่ผมร่วมทำกฐินพระราช สร้างวิหารพระมงคลเทพมุนี แล้วอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อไม่ทราบว่าบุญนี้ส่งผลอย่างไรบ้างครับ
ครับ
ผมควรจะทำบุญใดเพื่อคุณพ่อมีความสุขที่ดียิ่งขึ้นครับ อ่ะมาว่ากันเลย
ครับ
คุณพ่อ มีชีวิตลำบากในเบื้องต้น ก็เป็นกรรมจากในอดีต ชาติในอดีตส่งผลมาชาตินี้ คือ ท่านนะไม่ได้ทำทานเพราะว่าตระหนี่ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในชาตินั้น ท่านเป็นพ่อค้านักธุรกิจ ธรรมดา ได้ทำมาค้าขายอย่างเดียว จนมีฐานะปานกลาง
ครับ
ท่านมีความคิดว่า เรานั้นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครก็เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ได้ทำทานอะไร แต่ใครมาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำอะไร ท่านก็ช่วยกันไป เพราะฉะนั้นบุญที่ไม่ได้ทำทาน ได้แต่แนะนำ ทำแต่บุคคลทั่วไปเนี่ย
ครับ
บุญจึงส่งผลช้าและก็ไม่มาก
โอ้
จึงลำบากในเบื้องต้นเพราะขาดการ ทำทาน
ครับ
ที่ถูกหลักวิชา แต่บุญที่ช่วยเหลือคนก็ตามมาช่วยในภายหลัง
ครับ
ทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นมาบ้าง
ครับ
เนี่ยความตระหนี่กับการไม่ได้ให้ทาน และความเข้าใจผิดว่า เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับ
แค่ทำมาหากินดูแลครอบครัวของเราให้ดีเท่านั้นเอง
ครับ
เสียชีวิตด้วยโรคเลือดออกในสมอง เป็นเพราะกรรมใน อดีต และปัจจุบันมาผสมกัน กรรมในอดีตในชาตินั้น มีอยู่ชาติหนึ่งเกิดเป็นชาวบ้าน ในชนบท
ครับ
ได้ไปซื้อหมูมา
อ๋อ
แล้วก็มัดขาเอาไว้คือหมูหมูเป็นๆ
ครับ
มัดทั้งสี่ขาเลย
ครับ
เตรียมที่จะฆ่ากิน
โอ้
จนหมูเนี่ยอ่อนเปลี้ยเพลียแรง
ครับ
ทำให้กรรมนี้มาทำให้แขนขาของท่านน่ะ ไม่มีแรง
โอ้
ขยับก็ไม่ไหว และในสุดก็ฆ่าหมู
ครับ
กรรมนี้ก็เลยทำให้ท่านอายุไม่ยืน
ครับ
กับกรรมที่ฆ่าปลามาทำเป็นอาหาร มาทำเป็นอาหาร
ครับ
โดยใช้เหล็กแหลมทิ่มไปที่หัวปลา
อ๋อ
จนเลือดออก เพื่อไม่ให้ปลาดิ้น แล้วก็เก็บเอาไว้ในถัง
ครับ
คอยเวลาที่จะนำมาฆ่ากิน
โอ้
คือปลามันจะได้ไม่ดิ้นอยู่ในถังไง
ครับโอ้
กรรมปัจจุบันก็ดื่มสุราเป็นอาจินกรรม
ครับ
ตายแล้วก็วนเวียนอยู่ในบ้านเจ็ดวัน และเจ้าหน้าที่ก็นำไปยมโลก
ครับ
เพื่อพิจารณาบุญบาป แล้วก็พิพากษา จริงๆแล้วนะท่านนะต้องไปในมหานรกนะ
ครับ
เพราะดื่มสุราเป็นอาจินกรรม
ครับ
แต่ว่า ภายในเจ็ดวันนะ ที่ท่านละโลกใหม่ๆได้รับบุญที่ลูกทำให้อุทิศไปให้
ครับ โอ้ ครับ
จึงไม่ได้ไปมหานรก
โอ้
แต่ว่า อาจินกรรมที่ท่านดื่มสุรานั้น
ครับ
มันขวางทางบุญคือใจท่าน ใสไม่เต็มที่
ครับ
จึงต้องรับกรรมในยมโลกไปก่อน
โอ้
โดยถูกกรอกน้ำทองแดง
ครับ
และจะต้องถูกทันทรมานถึงห้าร้อยปียมโลก
ครับ
แต่บุญที่ ลูกอุทิศไปให้เรื่อยๆก็ได้รับ ลดหย่อนกันลงมา
ครับ
หากทำบุญอย่างต่อเนื่อง อย่างถูกหลักวิชา และอุทิศไปให้ท่าน บ่อยๆไม่ช้าท่านก็จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้ แต่ว่าเวลามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย อายุก็ จะไม่ยืน
ครับ
ระหว่างมีชีวิตอยู่ก็สติปัญญาก็จะอ่อน
ครับ
เป็นบ้าเป็นใบ้ปัญญาเสื่อมอะไรอย่างนั้น
ครับ
ทานศีลภาวนา ให้เข้าถึงพระธรรมกาย โลกต้องให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกาย และก็อุทิศตนเป็นอาสาสมัครมาช่วยงานพระศาสนา ก็จะเป็นบุญใหญ่ที่จะช่วยท่านและตัวเราได้
ครับ
ให้มันสั่งสมบุญเป็นนิจ แล้วก็อย่าไปดื่มสุราตามท่านนะลูกนะ
ครับ
นี่ก็เป็น case study ย่อๆสำหรับคืนนี้
ครับ